ปลูกองุ่นปลูกมาปีกว่าแล้วเราเพิ่ง
ปลูกองุ่น
ครับ
มาสังเกตอ๋อนี่เราปลูกพันธุ์ดูไบดูไบดูไบอยู่
แต่ใบ
คือมีแต่ใบไม่มีลูกไงนะฮะเราจะกินใบมันเป็นเมนูของชนชาติตุรกีนะฮะชื่อว่าโดมา
ดอมา ระวังด้วยนะฮะบ้านเรางูเยอะระวังตัดผิดนะครับ
ตัดหน้ามึงนี่ตัดหน้ามึงนี่อารมณ์เหมือนหม่ำเนื้ออะไรอย่างงี้ไหมอาหารอีสานนะเนาะ
ใช่
ลองชิมใบเปล่าๆสิว่ารสชาติเป็นยังไง เปรี้ยวเปรี้ยวอย่างเดียวเลยแต่ไม่มีขมนะ
มันผัก
ห่อซ้าย ห่อขวา แล้วก็ม้วนมัน
เข้ากันได้กับโยเกิร์ตเข้ากันได้ อืมไหม
อร่อย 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 กินกันเอง สวัสดีทุกคนนะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กินกันเองสำหรับ EP นี้นี่เป็นเมนูที่เรียกว่าแปลกหูแปลกตาไปหน่อยสำหรับทุกคนรวมถึงตัวเราเองด้วยนะฮะเนื่องจากที่บ้านดิฉันเนี่ย
ใช่ฮะ
ปลูกองุ่นปลูกองุ่น
ปลูกองุ่นปลูกองุ่น
<laughs> ปลูกองุ่นปลูกมาปีกว่าแล้วเราเพิ่งมาสังเกตอ๋อนี่เราปลูกพันธุ์ดูไบดูไบดูไบอยู่ คือมีแต่ใบไม่มีลูกไงนะฮะวันนี้เราก็เลยจะหาเมนูแบบว่า ของในบ้านเรามาทำอะไรกินกันได้ในช่วงวิกฤตการณ์โควิดแบบนี้ก็แบบเหลือแต่องุ่นนี่แหละที่เรารอให้มันออกลูกแล้วมันไม่ออกจริงเพราะฉะนั้นเราจะกินใบมัน เป็นเมนูของชนชาติตุรกีนะฮะชื่อว่าโดมา
ครับ ดอมา
ก็จะเป็นใบองุ่นเนี่ยห่อกับข้าวแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ตามใจนะฮะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงใส่สมุนไพรลงไปนะครับแล้วก็จะมีพวกนี้ที่วัตถุดิบที่เราจะมีก็คือมีเนยมีมะเขือเทศเข้มข้นมีผงปรุงรสมีผงยี่หร่านะฮะมีข้าวมีเนื้ออันนี้เนื้อวัวนะฮะเนื้อบดนะครับอันนี้เอาไว้จิ้มก็คือโยเกิร์ตรสธรรมดานะครับแล้วก็สมุนไพรที่เราจะใช้ก็มีเลมอนนะฮะมี
ใส่เนื้อสัตว์
ผักชีลาว
ผักดิว นะผักชีลาวนะคะแล้วก็จะมีมิ้นท์นะครับแล้วก็จะมีหอมใหญ่นะฮะน้ำมันมะกอกนะฮะแล้วก็มีเกลือนะครับแล้วก็พริกไทยนะครับแล้วก็น้ำโอเคแต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มทำขออนุญาตไปเด็ดใบองุ่น
ใช่
ข้างบ้านก่อนนะฮะไปตาม
ครับผม ครับ
ไปดูสวนเราไปเลย
มาเลยจ้ะ
สวัสดีครับ นี่ไงครับ
พันธุ์ดูไบของเรานะฮะ
นี่ไงครับ
เต็มเลยครับ
ตัดไปทั้ง
เอาไปทั้งกิ่ง
ทั้งกิ่งเลย
กิ่งเลยไหม
เลย
หรือว่าจะดึงแต่ใบตัดไปทั้งกิ่ง
ตัดทั้งกิ่งเลยครับเพราะว่าผมเคยดูมาแล้วว่าเขาบอกว่าตัดกิ่งแล้วมันจะออกลูก
ปลูกมาเป็นปีแล้วก็ไม่ออกสักทีหนึ่งอะเนาะ
ระวังด้วยนะฮะบ้านเรางูเยอะระวังตัดผิดนะครับ
ตัดหน้ามึงนี่ตัดหน้ามึงนี่
กินทั้งหมู่บ้านเลยฮะ
อาพี่ถือตะกร้าเหมือนจะไปเก็บแอปเปิลที่แบบไว้นะหนูน้อยหมวกแดงหรือเปล่า
ได้ยัง
น่าจะได้แล้วล่ะฮะ
ได้ไหม อ่ะได้แล้วล่ะ
ครับ
ไปครับ
ไปเราไปทำดอม่ากัน
เด็ดใบครับ
โอเคขั้นตอนต่อไปเราก็เอาองุ่นที่เราได้มาเนี้ยมาเด็ดใบออกนะฮะที่เราช่วยกันเด็ด เรียกว่ามากินแล้วนะเป็นรสชาติที่ทุกคนคุ้นลิ้นคุ้นปากกันเพราะว่ากินแล้วเหมือนอารมณ์
ลอง ใช่ ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสานจริงๆล้างทำความสะอาดใบองุ่นนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำ
ต้ม
ข้าวเตรียมห่อกันเก่งมากเลย ล้างให้สะอาดนะ
ครับ
ขั้นตอนนี้เธอจะทำอะไร
เด็ดดิวก่อนครับผักชีลาวนะครับ
มีผักชีลาว
กับสะระแหน่
มีสะระแหน่นะครับ
ครับ
แล้วก็มีผงยี่หร่า สะระแหน่ก็คือกลิ่นมิ้นท์มันก็จะมีกลิ่นซ่าๆหอมๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมิ้นท์โดยตรงเลยมันก็จะเป็นกลิ่นเหมือนที่เรายาสีฟันอ่ะ
ใช่ครับ
ครับ
เราก็จะสับมันนะครับ
สับให้ละเอียดเลยป่ะครับ
ใช่ครับ
อุ้ยเป็นคนยำเก่งเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วยังไงต่อขั้นตอนต่อไป
ขอหัวหอมใหญ่ครับพี่ปอกหัวหอมใหญ่ให้ผมหนึ่งหัวครับ
ครับ
เอาปิดซาวข้าวเลย
ครับครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะคลุกสมุนไพรด้วยกัน
ใช่ครับ
กับเนื้อกับข้าวเลยใช่ไหมแล้วก็ผัดเหรอ
ใช่ครับ ไม่ผัดครับ
ไม่ผัดเลยเหรอ
ไม่ผัดเลยครับ
ไม่ผัดเลยเหรอ
ไม่ผัดครับ
ไม่ผัดเลยเหรอ
ไม่ผัดครับ
โอเคไออันนี้เนี่ยดอลมาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนอาหารเป็น appetizer ของชาวตุรกีใครมาเยี่ยมบ้านเราแล้วก็เอาจานนี้มาวางให้เขารับประทานแบบว่าระหว่างสนทนาอะไรแบบนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นของว่างที่แบบอยู่ท้องด้วยนะครับ
ใช่ ใส่เนื้อสับครับ
ใส่เนื้อสับลงไป
เนยครับ
มะเขือเทศเข้มข้น1 ช้อน
หนึ่งช้อน ครับ อันนี้ปลายช้อนครับไม่เยอะ ครับ
ปึ๊บ ผงยี่หร่าล่ะ
ผงยี่หร่าปลายช้อนเหมือนกันครับ
ครับ
เกลือพริกไทยครับ
เกียร์พริกไทย
ให้อาพริกขยำเลยก็ได้ครับ
นะครับแต่เขาขยับนะครับ
เดี๋ยวเราใช้มือขยำนะครับ
ครับ
น้ำมันมะกอกใส่เยอะแค่ไหนครับ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
เพราะน้ำมันมะกอกจะไปใส่เยอะตอนที่เราต้มข้าวไงครับ
ครับ แล้วก็เอาข้าวที่เรา ซาวแล้วลงไปเลยนะครับ
ครับ
อารมณ์เหมือนหม่ำเนื้ออะไรอย่างงี้ไหมอาหารอีสานนะเนาะ
ใช่
แต่เหมือนแบบอาหารอีสานอะไรเงี้ยก็ต้องแบบไปบ่มให้มันเปรี้ยวอะไรเงี้ยแต่ว่าอีดอลมาเนี่ยมันจะเปรี้ยวเลยทันทีจากการบีบเลมอน
อืม อืม ครับ เราลืมใส่เลมอน
ใช่
ใส่เลมอนนิดหน่อยครับ
ครับแล้วก็ใส่เลมอนลงไปครับ แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะกินสดๆให้ดูเลย
ได้
นี่ก็หอมแล้วนะครับ
หอม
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 ครับ
ไหมฮะ
เลมอนเพราะว่าพอใส่เลมอนลงไป
หอมครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการลวกใบองุ่นนะครับไม่มีอะไรมากเลยก็เอาใบองุ่นมาลวกเอาจานไว้เตรียมใส่ใบองุ่นที่ลวกดูแค่ว่าพอมันเปลี่ยนสีเท่านั้นนะเราก็
ครับ
ใช่ครับ
เอายกขึ้นได้แล้วครับสีมันก็จะกลายเป็นออกอมน้ำตาลขึ้นเห็นไหมฮะมันจะเริ่มอมน้ำตาลขึ้นแล้ว เนี่ยมันก็จะนุ่มแล้วทีนี้ก็จะมาห่อง่าย แผ่ไว้ให้สวยๆสิครับ เวลาใช้จะได้ง่ายๆ
คุณตั้มมาแผ่สิครับคุณตั้ม
คุณตั้ม <laughs> พี่ครับพี่
ยืนทำอะไรคะ
ครับ
ดุผมด้วยครับ
เนี่ยเขาตัดแต่ตัวเองก็แผ่สิครับ
แผ่แม่เบี้ยนะ
ครับ
หลายๆคนคงจะแบบงงว่าอุ๊ยกูจะไปหาใบองุ่นที่ไหนนะในพวกตะวันออกกลางพวกตุรกีเนี่ยพวกใบองุ่นอย่างเงี้ยเขามีเป็นขายสำเร็จรูปดองเกลือเอาไว้เลยก็เอาถึงบ้านก็เอามาคลี่กินใช้ได้เลยนะครับแล้วบ้านเราก็จะหายากหน่อยแต่ว่าพอดีบ้านที่บ้านมีพันธุ์ดูไบอยู่
มันเป็นความบังเอิญ
ลองชิมใบเปล่าๆสิว่ารสชาติเป็นยังไง
จะมีรสชาติเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวอย่างเดียวเลยแต่ไม่มีขมนะ
เหมือนผัก เหมือนผักดองเหมือนผักดอง
ใช่มันเปรี้ยว
วันนี้เราน่าจะทำได้ประมาณสัก800,000 ชิ้นได้
ได้
นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วการลวกใบองุ่น ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการห่อใบองุ่นข้าวห่อใบองุ่นนะฮะเอาด้านที่เป็นขนนอนลงไปข้างล่างนะครับนี้ปึ้ง นะครับแล้วก็เอาข้าวที่เราทำไว้เนี่ยใส่ไปประมาณสักนิดหน่อย ห่อซ้าย ห่อขวา แล้วก็ม้วนมัน ปึ๊บโอเค
เก่งจังเลยครับพี่
กูรู้
<laughs>
เวลาที่เราจะรับประทานอันนี้เราก็จิ้มกับโยเกิร์ตกินหรือว่ากินเปล่าๆเลยก็ได้ครับเราจะดัดแปลงไปจิ้มซอสนู่นซอสนี่ตามที่เราชอบก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เวลาประมาณ8 ชั่วโมงได้นะฮะ <laughs> ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใส่เลมอนลงไปนะฮะอาตั้มหั่นเลมอนหน่อยใส่เลมอนแล้วก็ใส่เกลือซะหน่อยนึง
ครับ เกลือ
ใส่น้ำมันมะกอก
โรยน้ำมันมะกอกลงไปเยอะๆเลย แล้วก็เอามะนาวโปะลงไปนะครับ
ครับ ครับ
เอาไม้ลงไปกั้นเพื่อเวลาที่เรานึ่งมันแล้วเดี๋ยวมันเต้นแล้วเดี๋ยวใบที่มันห่อ
เราเปิด
<laughs> ใช่มันก็
ไว้อะมัน
ครับ
จะหลุด
จะหลุด
มันก็จะหลุด
แตก ใส่น้ำร้อนลงไปนะครับ จานนี้คว่ำลงไปเลยครับ
นี่ก็ได้ครับคว่ำลงไปเลยครับ ปึ๊บแค่นี้มันก็ไม่เด้งแล้วครับ
โอเคครับ
แล้วเราก็ตั้งไฟ แล้วเราก็หุงมันเลย
ครับปิดฝาหม้อด้วยฮะ
จบแล้ว พัก30 นาทีค่ะ
ครับ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็พร้อมรับประทานแล้วนี่ หน้าตาก็คล้ายๆขี้แมวอยู่เหมือนกัน
ซิก้าเหมือนซิก้า
ซิก้าเหรอ
อืม
ซิก้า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 ซิ
อันนั้นก็ไม่ใช่
เอ๊ะ
ตอนเด็กๆร้องเพลงกิ๊กเคียวซังบ้างไหมครับ
ร้องฮะทำ
ใช้สมองก่อนว่าอ้าวไม่มีสมอง เยอะมากเลยเธอโอ้ยหนีบจนปวดมือไปหมดแล้วเนี่ยอีดอกเลี้ยงทั้งหมู่บ้านเลยมั้ง
ราดน้ำมันมะกอก
ดีต่อสุขภาพรักกันนิดหน่อยติ๊กติ๊กติ๊ก โอเคเสร็จเรียบร้อย
เหนื่อยไหมฮะ
เหนื่อยเป็นแฟนกับมึงอะเหนื่อย
อุ้ย
คนละชิ้น
ร้อนนะครับ
น้องร้อนมากเลยอะ
ร้อนมากๆครับ
อ่ะพักอีก15 นาที
เปรี้ยวครับ มีออกรสเปรี้ยวของใบองุ่นหอมเครื่องเทศ
เพลินๆเรียกน้ำย่อย อร่อยนะ
จิ้มโยเกิร์ตนะครับ
ลองชิมโยเกิร์ตเลยฮะ
เข้ากันได้กับโยเกิร์ตเข้ากันได้ ไหม
อร่อยเนอะ อร่อย อร่อย อร่อยแล้วก็ทำง่ายกว่าที่คิดน่าจะถูกปากคนไทยก็มาลองทำดูก็สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณที่ดูมา
ครับ
จนถึงตอนนี้แล้วต้องขอบคุณคุณลุงที่ขายต้นองุ่นให้เราด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ทุกวันนี้
ยังไม่ออกลูกเลยครับ
อีดอกยังดูใบอยู่นะคะ <laughs> ขอบคุณมากสำหรับ EP หน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันสำหรับ EP นี้บ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบายครับ